ล็อกดีครับ step ไป wide cross ไปดีครับ baby ไป ยกเข่า cross ไปล็อกหมุน step มา ไขว้สองไป ดีครับ sway baby เดินขึ้นสองกับ triple knee grapevine มา เซาซ่ามา ขาซ้าย mambo back mambo side เดินขึ้นเดิน ยกเข่าสามดีครับ grapevine salsa เสียง mambo back mambo side ล็อก L ชุดสาม side สองก้าวขวาเตะซ้าย หมุน V cha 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 turn ล็อก L ใจเย็นๆอย่าผิดทาง ไปเตะย่ำหมุน V cha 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 ชุดแรก ยกเข่า cross ล็อก step ดีครับไขว้สอง sway baby ยกเข่า cross ไปล็อก step ไขว้สองเสียง baby ไป เดินขึ้นไป ยกเข่า grapevine ลงเซาซ่ามา ขาซ้าย mambo mambo side เดินขึ้นสองดีครับ ยกบิด twist ไปเซาซ่ามา ดีครับ mambo back mambo side ล็อก L ไป เดิน side เตะไป V cha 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 turn ล็อกไป เดินซ้ายก้าวเตะหมุน V มาไป cha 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 ชุดแรกไม่ยกเข่า cross ล็อก step นี่ไขว้สอง sway baby ยกเข่า cross ล็อก cross ล็อก step นี้หมุนได้หมุน ไขว้สองเสียง sway baby เดินขึ้นสองยกเข่า twist ยกเข่าไปโซซ่ามาซ้าย ดีครับ mambo back mambo side เดินขึ้นซ้าย ยก บิด twist ยกเซาซ่ามา เสียง mambo back mambo side ชุดสามล็อก side ก้าวเตะซ้าย หมุน วี ชัดชัดชา turn ไปทางขวาล็อกไป ซ้าย ก้าวซ้ายเตะขวาหมุนวี เตรียมผ่าบล็อกเชือดชัดชา ชุดแรกข้างขวาชุดแรกไปล็อก turn step ไปสองมาสเวออกแรง เดินขึ้นชุดสองไปยกเข่า twist เรียกไว้ ดีครับเซาซ่า ดีครับไป mambo back ชุดสามล็อก L side สองครั้ง เตะ หมุน V เช็ดชัดชา turn ยกเข่า cross ล็อกไปล็อก step ไป ไฟสองไป sway ดีครับ baby เดินขาขวายกเข่าซ้ายบิด twist ยก grapevine โซซ่ามา ดีครับโซ mambo mambo side ล็อก L ไป เดิน เตะไป วี ดีครับไปเช็ดชาชุดแรกยกเข้าไปหนึ่งสองล็อก step ไป ไฟสองมาไฟไฟ sway baby ไปหมุนเดินขึ้นไปเดินยกเข่าบิดบิด grapevine ดีครับโซซ่าไปดีครับ mambo back mambo side ล็อก L อย่าตกใจ ไป ไปหมุน วีมา วี ดีครับเชิญ